โจก็สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม BioShock สอง กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เรามาเจอกับศพที่ต้องให้เด็กดูดเลือดอีกแล้วนะครับผม ไม่อยากจะดูดเลือดอีกเลย อืม แต่ยังไงก็ต้องนะ เราต้องติดกับดักตรงนี้ฮะ ตรงนั้น อ่า สุดยอด อืม ติดไว้เยอะๆฮะ เฮ้ย โอ้ มาแล้วเหรอ เอาเอาเอาป้อมเสือกยิงกูอีก เอา อ่ะตรงนี้มีตู้เซฟอีกฮะ โอ้โห เราไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ รอมันมาจับเด็กอย่างเดียวฮะ มีป้อมคอยช่วยอยู่ฮะ เออเออเออตาย ตายละนาวฮะ อุ้ย โอ้ โอ้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแล้ว โอ้ย ไม่แม่นเลยกู เล็งก่อนนะ เออ เอา ตาย เออ เอา แม่ง มูเมนต์ โอ้ย เริ่มไม่แม่นแล้วฮะ เล่นแบบเมาเมา เออ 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 เป็นไงฮะ แผนช่วย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ศพเด้ง <laughs> ศพเด้งเฉยเลยฮะ พร้อมหมดเลยฮะ เด็กมา โอ้ได้อดัมเพิ่มนะผม เอ้ย นั่นไง โอ้โห ที่ส่งเด็กสู่ธรรมชาติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใคร ใคร อะไร โห ตกใจหมด โอ้โห มึงเดินเบาๆหน่อยได้ไหม คนอื่นเขาขวัญอ่อนกันละนาว อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ส่งเด็กคืนสู่ธรรมชาติ ชุ่ม กลายเป็นเด็กน้อยน่ารักนะฮะ ดูฮะ โปง น่ารักฮะ อุ้ย ชิบหายแล้ว เสียงแบบนี้ เอ้ย Big Daddy อยู่ไหนแป๊บนึง ต้องไปรีบหา Big Daddy ฮะ เราต้องการให้นายช่วย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ นี่ไง มา มึงมา กูมี Big Daddy มึงทำอะไร ถ้ามึงทำโดนมันนะ มึงเสร็จ มันตะโกนครั้งนี้มาแล้วล่ะ ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ นั่นไง เห็นแล้ว มันมาแล้ว นั่น Big Daddy เคลียร์ นั่นแหละ โดน Big Daddy เอ้า เฮ้ย ไม่โดนเหรอ แป๊บนึงฮะ เราต้องรอ อุ้ย ขอโทษ มันโดนแล้วล่ะ มันโดนแล้ว มึงเสร็จแล้ว นี่ หาเรื่องกับ Big Daddy เป็นไง ไม่ต้องทำอะไรเองเว้ย อยู่ๆมันฆ่ากันเองฮะ ดูฮะ เฮ้ย แต่รู้สึกว่า Big Daddy อันนี้มันจะสู้ไม่ค่อยได้ว่ะ โอ้โห เอาเว้ย เฮ้ย ผมไม่ต้องทำอะไรเองเลยฮะ จริงๆ ดูฮะ นี่คือการเล่น BioShock อย่างฉลาดนะครับผม อุ้ย โอ้โห เอาแล้วเว้ย บวก อือหือ เป็นมวยฮะ เป็นมวยดูฮะ ดูแบบ เรา เราไม่ต้องทำอะไรฮะ ไอ้ อันนี้รู้สึกว่าจะเก่งมาก นะ อุ้ย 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 เฮีย อย่าทำกู โอ้ โอ้ กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว กูเป็นคนดู เอ้ย อย่า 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 ตกใจฮะ โอ้ย โอ้โห มัน มัน มันทำอะไรเมื่อกี้ รู้สึกว่าจะเสมอกันนะฮะผม นี่ฮะ ไม่รู้ว่าว่าใครจะลงไปก่อน อ้าว เฮ้ย อันนี้เป็นผู้รอดฮะ อ้าว เฮ้ย สักนัด อ้าว หลับเลย สุดยอด โอ้โห เป็นไงฮะ ค่าหนึ่งได้ถึงสอง เอ้ย ไม่ใช่ฮะ ล่อหนึ่ง นะ ล่อตัวหนึ่งมาตีอีกตัวหนึ่งฮะ ได้ถึงสอง โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าไอ้ Big Daddy นี่มันเก่งกับไอ้ไอ้ Big Sister นี้อีกฮะ สุดยอด เป็นการเล่นที่ ไม่ต้องทำอะไรเอง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้โห ตกใจเลยไอ้สัตว์เอ้ย เออเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โห แม่งมาตรงหน้าติด ติดหน้าจอเลยฮะ สะดุ้งขี้เลย เรามีลูกซองนี่หว่า ทำไมไม่ใช้ลูกซองมั่ง อุ้ย อุ้ย ทำไมมัน มันแปลกๆล่ะ บรรยากาศมัน horror นะ ข้างบนนี่มีอะไรไหมฮะ เราออกนอกเส้นทางอยู่เนี่ย โอ้ อ้าว อันนี้มันทาง อุ้ย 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 เริ่มมีเหลืองแล้วฮะ อุ้ย มันคืออะไรครับ ผมมาเจอห้อง ห้องลับฮะ เป็นห้องนอน อุ้ย ได้ของ ได้กระสุนด้วยฮะ อู้ กระสุนกับดงกับดักนี่เต็มไปหมดเลย ไม่มีอะไรฮะ โอ้โห มาฟาร์มเฉยๆ อุ้ย ชิบหายแล้วไง horror ไง อย่ามาโผล่อะไรตอนนี้นะ หนูขอร้อง อุ้ย อุ้ย วิ่งผ่านด้วยสัตว์เอ้ย ขนลุกแล้วเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว ไม่เอานะ เฮ้ย น่ากลัว อุ้ย อุ้ย มีการโผล่หน้า อ้าว ปิดประตูใส่กูอีก ชิบหายแล้วไง โอ้ย ชิบหายแล้ว อย่าทำอะไรเราเลยนะ ขอร้อง เอ้ย อะไร อะไรครับ ไม่นะ ไม่ อุ้ย อุ้ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ โอ้โหย แทบตายฮะ ไม่เป็นไรฮะ ข้างๆ อุ้ย อย่าเข้ามา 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 ชิบหาย โอ้ มันเข้ามาแล้ว โอ้ อย่าหลบ อื้อหือ มันไง อุ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็นครับ แป๊บหนึ่งฮะ ไฟฟ้า อุ้ย อุ้ย จะตายแล้ว อุ้ย หลบ หลบหลังกำแพง โอ้โห สุดยอดฮะ โมเมนต์ โอ้โห ตาย เป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกกูหรอกนะฮะผม ไปต่อได้แล้วไง โอเค เรามาเอา first อุ้ย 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 ทำไม ทำไม ทำไมฟื้นสั่นล่ะ แชะ โอเค ได้ first aid มาฮะ แล้วก็ลงไปเลยนะไอ้ชาย เรามาเพื่อฟาร์มเฉยๆนะไอ้ชาย ใครคือชาย เราต้องใช้ลูกซองมั่งซะและนะ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้มานมนานนานนม นมโต เกี่ยวอะไร ทำไมมีเสียงเราใจเย็น เฮ้ย กระสุนหอกเราไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะ โอ้ กระสุนหอกฮะ หอกหัก อีดอกหอกหักนะครับผม เก็บได้เว้ย โอ้ เป็นหอกไฟหรือเปล่าฮะ อุ้ย แม่นๆนะผม เข้าหัวนะนั้นเนี่ย โอ้โหมาพอดีตอนยิงเออตายห่าเลยสัตว์ลอยเลยมึง เออลอยมึง เออลอยเอ้ยไม่ตาย โอ้ไม่ตายไม่โดน โอ้ โอ้ลอยมึงลอยลอยลอย เออตายไอ้เหี้ยโอ้โหสุดยอดฮะได้อารมณ์เหมือนแดริว อุ้ยเอ้าเหี้ยตกใจหมดเอาอยู่นี่เอ้า ใจเย็นทุบทีทุบที เออทุบอีกขอทุบอีก เออตายห่าไหมละมึงหอกนี่สามารถใช้และเก็บคืนได้มันสุดยอดตรงนี้แล้วใช่โอ้โหปักอุ้ยสวยมากฮะ เราต้องไปตามทาง อย่างที่เป็นนะ เฮ้ยให้อัปเกรดปืนด้วยโอเค โอเค โอ้โหสุดยอดแบบธรรมดานี่มีอะไรมาด้วยฮะยิงฮีทอัปเกรดคืออะไรฮะอุ้ยโคตร horror โอ้ยมีโอ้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 ยิงที่เป็นไฟ โอ้ไม่ไม่ไปละมึงเออ ทำไมมันอืดมันอืดครับช่วยบอกเหตุผล โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นค่ะใจเย็นโอ้ ยิงที่เป็นไฟฮะโอ้โหไม่คิดว่าอัปเกรดมามันจะโหดค่ะโหดสาขนาดเอ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงยิงกูได้ไง อยู่ไหนวะเออเออตายมึงเฮ้ยแทงแทงแทงอุ้ยเต็มเต็มหน้าเฉยเลยครับผมอุ้ยมันโดดมาแล้วชิบหายแล้วไงเออยิงยิงโอ้โอ้ เปลี่ยนก่อน ป้าโอ้ไปตีอันอื่นไป ไปตีคนอื่นมันยังมาต่อยเราอีกไม่สิมึงไม่สิมึง มาอีกนะ ยิงไม่ไม่เมาเมาไม่ไม่ฮะเมาเมาไม่ไม่เอ้ยอย่าเพิ่มเพิ่มเลือดมึงบ้าหรือเปล่าศัตรูอยู่ตรงนี้ สะกิดเออตายมึงไอ้ไอ้นี่ก็ยิงจะยิงจังเลยฮะยิงครับได้ first aid ฟรีจากแทงอีกโอ้โหสุดยอดฮะงานนี้โอ้ โอ้ อ้าวชิบหายโอ้ hack ก่อน hack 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 ได้ไหม hack โอ้ hack ไม่ได้โอ้สุดยอดเลยชาย auto hack แม่งเลยแล้วกันเอ้ยกูไม่ได้จะยิงมึงกูจะยิงไอ้นี่ยิงเออโอ้ยกระสุนหมดอ้าวกระสุนหมดเอออันนี้เลยแล้วกัน อืออือ อือโอ้จะตายอืดจังเลยอย่างนี้ต้องใช้ลูกซองอืออืออือยังไม่ลูกซองก็สเปะเข้าโอ้ไม่ตายโอ้ไม่โดนเอ้าเอ้ากระเด็นเฉยเลยเว้ย อือโอ้โหเต็มเต็มฮะ เข้าหัวนี่ยังวิ่งต่อไอ้สัตว์อืดอืดจังเลยอุ้ย นี่คืออะไรครับผม อือเข้าหน้าแม่ง ยังอุ้ยโอ้ยโอ้ยใครใครไอ้เหี้ยนี่ยังยังไม่จบไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นโอ้ติดอะไรคะโอ้ โอ้กระสุนหมดอีกกูโอ้นี่ยิงแม่งเลยเออ เออ เออเออ เออทุบตายสิมึงตายเอาไม่ตาย โอ้ยไม่มีกระสุนอะไรจะยิงแม่งแล้วเนี่ยโอ้ เออตายตายตายได้แล้วนะโอ้ชุลมุนจริงๆอืมมีความแม่นไหมมียังมีอยู่ยังพอมีอยู่ฮะโอ้ยแทบตายครับผม งานหนักจริงๆหลังๆแม่งทั้ง horror ทั้งยากฮะ เป็นอะไรที่สุดยอดได้ first aid อีก สุดยอดอีก โอ้โห น่าจะมีงานหนักแล้วนะนะ เตรียมตัวนะผม เรายิงเป็นไฟแล้ว เราเทพศาสตร์แล้วฮะ เอาเลยแล้วกัน โอเค น่าจะมีเหลืองแล้วล่ะ แล้วก็ไปใช่ไหม ไปได้ยัง ไปไม่ได้ฮะ น่าจะมีเหลืองแหละ นั่นไง กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว โอ้ ออกไม่ได้ ออกได้แล้ว โอ้ สุดยอด โอ้ย อันนี้อะไรตกมา โอ้ย เริ่มอลังการแล้วกู เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อลังการสุดๆ โอ้ เดินไป เดินฝ่าน้ำไป อุ้ย อะไรข้าง เอ้ย แป๊บนึงฮะ มันร้องไห้อยู่ ช่างแม่ง อย่าเพิ่งยิง ไม่อยากมีเรื่อง ไปมีเรื่องกันข้างบนดีกว่า เฮ้ย อันนี้อะไรฮะ อือกระเด้ง ไอสัตว์กระเด้งเลย โอ้ โอ้ อันนี้อะไรฮะ โอ้โห ยังจะมีเวลามา search อีกกู อันนี้ โอ้โห นอนตายซะแบบ planking เหรอมึง ไปแล้วกูไปแล้ว น้ำท่วมนะผม กรุงเทพน้ำท่วม เกตเอากูรู้ แล้วไหนอะทางออก ออกดิ เออ อุ้ยระเบิดต่อหน้า อุ้ยมีกระแสไฟฟ้า โอ้ ไฟดับอีกกู นี่ฮะ ขึ้นมาทำไมแป๊บนึงฮะ อุ้ย ไอ้เหี้ยตื่นได้ก็ไม่บอก ไอ้สัตว์ โอ้ โอ้โห สะดุ้งขี้เลย เกมนี้ทำให้ผมสะดุ้งหลายครั้งมาก นะฮะ โอ้โห เราต้องกลับทางเดิมฮะ วิ่งแบบย้อนสอนกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห น้ำ น้ำไหลหลากฮะ น้ำป่าไหลหลาก ทำไมกรมอุตุไม่เตือน อุ้ย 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 ถอยออกมา อุ้ย โอ้โห กระเด้ง กระเด้งเลย อัวนี่ลอยโลก โลกแรงแรงโน้มถ่วงเลยฮะ
Look, Delta.
โอ้
It is the world for which you strive.
กลายเป็น น้ำแทน โอ้
You
ฟาร์มสบายฮะ
alone.
โอ้ โอเค เราออกมาได้แล้วผม อาจจะมีอดัมให้เก็บอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้ มีไหม ตรงเนี้ยต้องมีดิ ไม่มีหรือ โถ่เอ้ย มันน่าจะสปาวอ๋อ นั่นไง อดัมโด เห็นแล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ ตาดีได้ฮะ แต่หูดีนี่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ฮะ มองผ่านๆนะ ไม่ต้องไปเก็บอะไรมาก โอเค โอ้ย เราหนีมาจากกรุงเทพน้ำท่วม